ยายแกโคตรน่ารักเลย แล้วเพื่อนก็หันมามองหน้าเราแล้วพูดว่า บ้านกูไม่มีคนแก่
อืม
อืม
แล้วเมื่อกี้คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
กำลังพูดถึงวิญญาณใช่หรือไม่
อืม
ใช่
อ่า
ถ้าถ้ามนุษย์เรียกว่าว่าคนที่ตายแล้วจะเปลี่ยนเป็นเป็นวิญญาณนะคะ แต่ว่าออกก็ต้องบอกงี้ว่าในภพอีกภพหนึ่งอ่ะมันไม่ได้มีแค่เอางี้เราเรียกว่าอะไรบ้างเราเรียกเทวดา
อืม
ค่ะ
เราเรียกว่าเทพ เราเรียกว่าผี เราเรียกว่าปีศาจ
หรือเรียกว่าพูด
และเราก็เรียกว่าภูตคำถามคือทั้งหมดเนี้ยในสายตามนุษย์
อ่า
มันคือสิ่งที่มองไม่เห็นหมดเลยนะ
ถูกต้อง
อ่ะแล้วเรารู้ได้ไงว่าเขาต่างกัน
เราไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นมันจะมีคำถามไงฮะ
อืม
อืม
ว่าตกลงวิญญาณมีจริงหรือไม่
วิญญาณมีจริงค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
วิญ อ่าวิญญาณมีจริงร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วด้วย
และวิญญาณก็คือผีนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อืม
โอเค
แต่วิญญาณบางวิญญาณเมื่อตายอาจจะไม่ได้เป็นแค่ผี บางคนนะคะ ถ้ามีจิตที่หยาบมากๆ ก็เป็นได้มากกว่าผี ที่มนุษย์อาจจะเรียกว่าปีศาจ
อืม
อสุรกาย เราก็เป็นได้ค่ะ
อ่าอะไร
หรือหรือดวงวิญญาณที่ตายแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่สมควรตาย แต่เขาต้องตาย เขาก็จะเจ็บแค้น
อ๋อ
และเขาก็จะเริ่มทำร้าย
อ่าอันนั้นจิตใจไม่ดีแล้วนิสัยไม่ดีแล้ว
แต่นั่นหมายนั่นนั่นคือแต่เขาต้องมีจิตที่แค้นมากๆนะคะ
อ่า
อืม
อืมเอาละ
พี่พี่อ๋อเริ่มเห็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
คือต้องบอกว่าตอนเด็กๆไม่รู้หรอกค่ะ เราเห็นแล้วเราก็ไม่รู้คือไปบ้านเพื่อน นั่นเป็นหนแรกเลยที่รู้เลยว่าคือผี
อืม
ไปบ้านเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ขึ้นไปหยิบของบนแล้วก็นั่งคุยกับคุณยายที่บ้านเขา แล้วก็นั่งเมาส์มอยอยู่ประมาณห้านาทีสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเดินออกมา ก็บอกเพื่อนบอกว่ายายแกโคตรน่ารักเลย แล้วเพื่อนก็หันมามองหน้าเราแล้วพูดว่า บ้านกูไม่มีคนแก่
อืม
อืม
แล้วเมื่อกี้คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมาคุยคุยเรื่องอะไรตอนนั้น
อ๋อคุณยายก็ถามว่ามาทำไมกินข้าวหรือยังอะไรคือคือเหมือนคนปกติเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็เลยไม่ได้รู้ว่าเขาเป็นผีอีกอย่างอ๋อไม่ได้กลัวผีไงเพราะตั้งแต่เล็กอยู่กับกงเนาะก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอะ
ทำไมถึงไม่กลัวอยู่กับอากงเด็กๆไม่ไม่ไม่ค่อยมีใครไม่กลัวผีหรอกฮะ
ไม่ค่ะ
แล้วทำไมคุณ
ชิน
ชิน
<laughs> คืออ๋อเห็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยเห็นเยอะไงอย่างอากงเงี้ยถ้าไปอ่านประวัติอากงอะ อากงนั่งสมาธิแล้วลอยขึ้นจากพื้นเนี่ยอ๋อก็เห็นแล้วก็จะว่าแล้วก็ว่าแล้วก็เห็นแม่ไงแม่ก็ถามก็ก็โตมาก็อย่าง
อากงคือนั่งสมาธิและสามารถลอยขึ้นมาจากพื้นได้
ใช่ค่ะใช่
ช้าๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลอยอยู่อย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เหมือน
อากงทำประหลอดเนี่ยค่ะแล้วก็ใช้ประหลอด
เดี๋ยวเราจะได้คุยกันถึงเรื่องนี้
ถูกต้อง
นะฮะ
แปลว่าการที่พี่อ๋อเห็นอะไรแบบเนี้ยเกิดจากการนั่งสมาธิ
อ่า
พี่อ๋อต้องตอบงี้ไม่ไม่โกหกอะเนาะก็คือไม่รู้จริงๆว่าเกิดจากอะไรเพราะว่าจริงๆเรานั่งสมาธิตั้งแต่เด็กก็จริงแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าจิตเราคือต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเวลาคนพูดว่านั่งสมาธิจิตต้องนิ่ง เราไม่ได้นิ่งตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงอะเราก็เลยไม่รู้ว่าบางครั้งอะเราก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้นิ่งทำไมเราเห็น
อืม
นึกออกใช่ปะอ๋อก็เลยไม่รู้ว่าทำไมอ๋อถึงเห็นอันนี้ไม่รู้จริงๆ